สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตัด jump cut แบบรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะรวดเร็วได้ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับอันดับแรกมาที่Edit นะครับตรงนี้นะแล้วก็กดที่ Keyboard Shortcut นะครับกดเปิดขึ้นมานะครับพิมพ์คำว่า add นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับหาคีย์ลัดที่ชื่อว่า add edit นะครับแล้วก็ตั้งปุ่มที่เราถนัดนะครับจะเป็นปุ่มไหนก็ได้ที่มันโล่งๆอยู่นะที่มันเป็นสีเทาๆตรงนี้ที่ไม่มีคีย์ลัดอะไรมาทับอยู่อะเราสามารถตั้งปุ่มนั้นๆได้เลยแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าถ้ากดไปแล้วมันไปทับกับคีย์ลัดของโปรแกรมอื่นที่เราใช้อยู่หรือเปล่านะครับหรือไม่จะตั้งเป็น Control อะไรก็ได้นะครับ Control F1 Control F2 หรือว่าจะเป็น Control S นะครับ Control อะไรก็ได้ที่มันไม่ทับกันนะหลังจากเราตั้งเสร็จแล้วสมมติว่าผมตั้งเป็น Control S ไว้นะกดโอเคไปเลยนะครับแล้วก็เวลาเราตัดนะครับให้เราซูมมาดูใกล้ๆอย่างนี้นะแล้วเราหาช่วง Dead Air นะซูมด้วยวิธีไหนก็ได้จะกดปุ่ม Alternate แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ก็ได้หรือว่าจะเป็นซูมที่เป็นตัวชอช้างกับขอไข่ก็สามารถซูมได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะส่วนตัวผมถนัดเลื่อนตรงนี้นะเพราะว่าปุ่มผมมีปัญหานะผมก็เลยเลื่อนแบบนี้นะแล้วเวลาเราตัดนะครับให้เรามาฟังก่อนนะว่าตรงไหนเป็นช่วง dead air บ้าง
เป็นการ์ดตัวละครที่ผมเนี่ยเล่นแล้วรู้สึกว่า
ตรงนี้นะครับ dead air นะครับซูมไปใกล้ๆนะครับกด add edit ที่เราตั้งไว้นะครับคีย์ลัดของผมคือ Ctrl S add edit นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงที่เราต้องการจะตัดกดตัว Q ครับเรียบร้อยครับวิดีโอทั้ง2วิดีโอที่เราตัดแล้วก็แยกกันเด้งชนกันอย่างง่ายโดยที่ไม่ต้องไปกดเครื่องมือ Lasso Tool มาตัดตรงนี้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 แล้วก็มานั่งลบทีละอันแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเกิดช่องว่างนี้ต้องมานั่งลบช้านะครับมีวิธีที่เร็วๆกว่านั้นก็คือที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับเราสามารถที่จะตัดแบบนี้ได้เลยนะครับ
สนุกมากเลยนะ แต่ว่าก็
ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่มันไม่มี dead air แล้วเราก็จิ้มกดตัว Q ครับเรียบร้อยแค่นี้เลยในการตัด jump cut แบบรวดเร็วที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดตัดหรือว่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะต้องตัดยังไงให้ไวที่สุดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับไว้เราเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าผมจะมาสอนทำอะไรมาแจกไฟล์อะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าคุณต้องการไฟล์ preset insert รูปภาพแนว3มิติแบบฟรีๆกดที่วิดีโอแนะนำที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ